อ้าวสวัสดีครับ เพื่อนๆใน Facebook ของผมทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะพาไปดูทะเลสาบกรุงเทพกันนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่ถนนพหลโยธินนะครับ หน้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ตอนนี้ทุกที่ทุกแห่งทุกคนในเขตบางเขนของเราเป็นทะเลสาบหมดแล้วนะครับ เราจะพาไปดูอุโมงค์น้ำยักษ์ถ้าใครอยากมาเล่นเนี่ยมาได้เลย นานๆจะมีทีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีดหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วย ชีวิตมันลงมาห่วย ถึงแม้มันยังจะซวยเราก็ซวยไปด้วยกัน ชีวิตต้องลองสักซีด
เดี๋ยวผมจะเทสดูนะครับว่าน้ำมันเล่นได้จริง ตอนแรกก็ไม่กล้าเล่นแต่เห็นแล้วมันแบบสนุกอะสนุก คือแบบ มันในความแบบวิกฤตมันก็มีโอกาสมีความสุขสนานให้เราได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันน้ำนี่ลึกประมาณ 5 เมตรนะลึกสุดเดี๋ยวผมจะโดดประมาณสัก2 เมตรไป
ทำไรก็แปะเละเทะตุ้มเป๊ะลอยถ้อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ สีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีดหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วย ชีวิตมันลงมาห่วย ถึงแม้มันยังจะซวยเราก็ซวยไปด้วยกัน ชีวิตต้องลองสักสีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีดหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วย ชีวิตมันลงมาห่วย ถ้าหากว่ามันจะซวยให้มันซวยไปด้วยกัน
จะบอกว่ามันโคตรครับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่แถวเกษตรบางเขนหลักสี่วัดพระศรีแล้วว่าสายไหมเลยครับก็มาเที่ยวที่นี้ได้นะยังไม่ท่วม อาจจะลุยมาลำบากหน่อยแต่ผมว่ามันดีอะ น้ำไม่มีกลิ่นเลย ใสนี่เราลองถ่ายน้ำดูได้นี่ น้ำใสนะ คือบางคนอาจจะแบบ พอไปอยู่แถวสายไหมอะไรเงี้ยเห็นน้ำดำๆสกปรกแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเล่นนะ แต่พอมาที่นี่แล้วบรรยากาศมันได้ไง ตอนแรกเมื่อกี้ผมว่าจะไม่ลงเหมือนกัน แต่พอ เห็นเด็กๆเล่นกันแล้วแบบ ดมน้ำมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรมากมายก็โอเคอาจจะแบบไม่สะอาดแต่อาบน้ำก็โอเค แลกกับ อะไรเดีย ความโศกเศร้าเสียใจนะ มาเล่นน้ำกันมาปิกนิกยังได้มีที่นั่งเล่นได้ มาเที่ยวกันกลางคืนก็หาปลา ตกกินกันได้นะ
เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ เชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด บึดจำบึดจำบึดจำบึด
ลุงนี้ทอดแหมาตั้งแต่เมื่อตอนวันแล้วครับ จะไปดูว่าเขาได้กี่ตัวละเดี๋ยวเราไปคุยกัน
อย่างว่าได้บ้างไม่ได้บ้างนะไม่ได้ลูกโลนึงไม่ทันนะ
นี่ครับกิจกรรมแรก เวลาน้ำท่วม ใครว่ามันมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเพราะว่ามันสนุกนะแต่คิดให้ดีเราเตรียมพร้อมก่อนที่จะมาเราก็ หากิจกรรมมาทำมาเล่นๆอย่างเงี้ยมันก็
เนี่ยร้อยกระป๋องเนี่ยพอหม้อแล้ว
ไหนครับไหนครับ เกิดมาชาติหนึ่งน้ำท่วมกรุงเทพอย่างเงี้ยตายก็ไม่ได้เห็น มา เข้าไปเลย
ถ่ายไปเลยเป็นประวัติศาสตร์ของเรา
นี่ครับเพื่อนๆไปดูกัน นี่ ปลาวัด
ถ่ายแล้วพวกมันจะของ
คือมาจากคลอง ปลาวัดต้องปลาบึกปลาสวาย นี่ โอ้ยตัวใหญ่ๆ น่ากินนะปลานิลมีสลิดเยอะมาก
สลิดด้วย
ใครบอกไปสลิดบางบ่อตอนนี้มาถึงบ่อบางเขนแล้วเนี่ย สลิดเยอะสลิดเยอะ ลุงแกทอดตั้งแต่เที่ยงแล้ว เห็นอยู่ ไป โอมแล้วไปดูดีกว่าว่าจะได้ไหม ได้ด้วย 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 นี่ครับ ยี่สกยี่สก ยี่สกกับสลิด
เออ
นี่ สงสัยผมต้องซื้อแหมาเนี่ย คืนนี้จะมาท่าปลานะจะมาจับตามริมฟุตบาทเนี่ยเห็นกันแล้วอยาก
แน่วิ่งเงี้ยเลย
สลิดยี่สก
วิ่งเลย
ได้เยอะไหมพี่
พอได้ครับ
โอ้ยตัวใหญ่อะ
นี่ จุดเจิก จุดเจิก นี่ เราไม่ต้องหากินไกล
มาเดี๋ยวโชว์เวียงแหดู ผมก็ไม่ธรรมดากัน
ได้กินแต่บวย
แต่ไม่บานหรอก
ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆคำว่าชนะสะกดยังไงไม่รู้จับมือกัดฟัน
กลางถนนเลยกลางถนนเลย
ก็ขอลองสักครั้งหนึ่ง
แต่พาได้
แต่งเพลงไม่เก่ง
ได้
เล่นกันง่อยๆอยู่รวมกันเป็นชมรมขี้แพ้
งามได้ บานเราไม่รู้
ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ หากเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
ถนนกลางถนน สาม
เสียหนึ่ง
เรียบ
มันต้องมีสักเสีย
เป็นไงเรา
มาด้วยเป็นไง
หนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถึงแม้มันยังจะสวยเราก็สวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักเสีย มันต้องมีดีสักนิดหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วย
ได้ไหมครับ <laughs>
สวยให้มันสวยไปด้วยกัน
ขอบคุณครับลุง
รายการเล็กไว้
ยี่เหวี่ยงไปไม่ได้ดูปลาหรอกเหวี่ยง
เราได้ไปบอกลูกบอกหลานนะได้ประวัติศาสตร์
ลองเหวี่ยงดูเฉยๆก็บานอยู่แสดงว่า ยังไม่ลืมแต่ก่อนเคยเหวี่ยงเคยจับปลาอยู่ บานใช้ได้อยู่นะ <laughs> สนุกดีครับ ชีวิตในกรุงเทพแบบนี้ ผมว่าจริงๆมันไม่น่าถ้าเกิดเขาลำบากมากก็โอเคอพยพแต่ถ้าใครไม่ลำบากมากมายไม่ต้องวิตกครับไม่ต้องอพยพหรอก ผมว่า ขนของขึ้นที่สูงแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่กับมันดีกว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสมีกิจกรรมอะไรเยอะๆ ให้เราได้ดูนะครับ เดี๋ยวไม่แน่คืนนี้เราจะไปช่วยคนน้ำท่วมกัน ก็เป็นอันนั้นเป็นภารกิจ อันนี้ก็ช่วงพักอยู่เดี๋ยวคืนนี้ไป จะไปดู ทางด้านที่แบบว่าโศกเศร้าบ้างนะครับแต่มันก็ บางทีการไปช่วยคนเราก็ได้รู้จักกัน รอยยิ้มให้กัน ได้รู้จักกันง่ายขึ้นอ่ะ ถ้าใครแบบเป็นอาสาสมัครเงี้ย อาจจะมีแบบเบอร์โทรติดกลับไปได้นะ อาจจะตั้งนานแล้วไม่ถึงสถานีสักทีนี่ครับสถานีพบางเขน ใครจะคิดว่าน้ำจะท่วม แต่น้ำแรง น้ำแรงมากนะดูกระแสน้ำ ถือว่าแรงมาก ก็ที่เพิ่งมาเห็นนี่แค่3 วันนะ เมื่อ3 วันที่แล้วถ้าใครมาแบบนี้ยังไม่มีน้ำนะ แค่3 วันเองน้ำเต็มหมดแล้ว ดูให้ถ่ายไปทางนั้นเลย เวนิสชัดๆอ่ะถ้าใครไม่เคยไปเวนิสนะไม่ต้องไป เนี่ยเดี๋ยวท่วมแล้วประตูน้ำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรัฐบาลบอกจะเอาเรือกอนโดล่ามาแล้วก็ร้องเพลงอ่ะแล้วก็ช้อปปิ้งแถวแพลทินัมอะไรเงี้ยโหโคตรได้บรรยากาศอ่ะ นี่ครับ สถานีเรือดับเพลิงบางเขน ไม่ใช่รถดับเพลิงนะเรือดับเพลิง ก็ ดีนะครับที่ตรงนี้เป็นที่ที่สูงที่สุดในเขตบางเขนเลย ก็ถือว่าน้ำต่ำมากต่ำที่สุดละแค่ครึ่งหน้าแข้ง ถ้าเดินย้อนไปทางซ้ายหรือทางขวานี้ก็ หัวเข่าถ้าสะพานใหม่ก็หน้าอกตอนนี้คือสะพานใหม่ไปไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวน้ำก็คงมาแต่ที่นี่สูงก็คงไม่เยอะมากไปกว่านี้เท่าไหร่รถดับเพลิงก็ยังพอรับได้เพราะว่าเป็นรถที่สูงอยู่พอสมควร อ้อมดูข้างหลังด้วย รถดับเพลิงนะครับเราดัดแปลงก็คือเอาอุปกรณ์ ดับไฟออก แล้วก็ ทำเป มาช่วยคนนะครับ มี ห้องโดยสาร นะครับ บรรทุกได้ประมาณ เกือบ100 คนนะครับ เราก็ออกมาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ตามเวลาก็วิ่งตามเส้นทาง ที่เรากำหนดไว้ที่มันจะไปได้นะ เพราะว่ามันก็ลึกมากก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ารถนี้ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อย่างมากก็ได้ประมาณ หน้าอกเต็มที่แล้วน้ำหน้าอก เพราะเวลารถวิ่งจะมีแรงต้านน้ำจะท่วมขึ้นสูง ทางเข้าสถานีดับเพลิงนะครับในช่วงที่น้ำลึกที่สุดแล้วเพราะว่ามันต่ำ นี่ ที่ผม เขาหาปลาไว้ดูได้ป่ะลองดูให้แกหน่อยแกบอกตรงนี้เจ๋งปลาเยอะ เดี๋ยวปลามันหลบผมว่าไม่ได้กินนะวะ ดูทรงแล้วไม่ได้กินนะ ได้ปลาทับทิมครับใครจะเชื่อได้ปลาทับทิมเมื่อวานผมเห็นปลาแรดเผือกอยู่
กดดิ
ริมวัด ได้ปลาทับทิมครับ
ผมก็ปล่อยไปก็ มันก็ติดอีกอะ ผมแม่งปลาดุกตัวเบ้เลยเมื่อกี้เฮ้ย
เหรอได้ไหม
ไม่ได้ดิ มันดิ้นโอ้โหเจ็บเลย
เฮ้ยเขาได้ปลายี่สกเลยนะเมื่อกี้ตรงนั้นนะหน้าเขียดกับทอดแห
บอกแล้ว
เดี๋ยว เอาไปเลี้ยงครับไม่เอาไปกินตัวนี้พอดีมีคนเลี้ยงปลาตู้อยู่ นะครับ ลืมสอนวิธีการปลดปลา ครับพวกปลานิลปลาหมอ ห้ามย้อนเกล็ดเด็ดขาดนะครับไม่งั้นข่ายจะขาดเลยเวลามันเข้าหัวทางนี้ ก็ต้องให้ออกไปอย่างนี้ ห้ามดึงย้อนนะบอกมันจะขาด ถ้าตัวมันใหญ่เราก็ต้อง มันก็บาปเนาะต้องกดกระดูกให้มันแบนลงถึงจะออกได้นะถ้าเป็นพวกปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยย้อนเกล็ดได้แต่ปลานิลปลาหมอห้ามย้อนเด็ดขาด จะดูผลงานที่เขาหาไว้ได้ถัง ผมที่ใครที่เคยมาจากตรงบางเขนนะ ลานฟุตบอลจำได้ไหมตรงนี้ลานฟุตบอลนี่เลยนี่เลย
อุปกรณ์พร้อม
เลิกแล้วดับไฟหาปลาดีกว่า นี่ ตัวใหญ่กว่าลุงหน่อยตะเพียนตัวนี้ ขนาดนี้เลยนี่ดู ตายแล้วครับตะเพียนตายง่ายครับตามธรรมชาติเห็นฟ้าก็ตายแล้วเขาว่างั้นแต่ก็จริง สลิดนี่ตายยาก สลิดปลาหมอปลาช่อนตายยาก แต่ ปลาที่ ลงข่ายมาเนี่ย จะตายง่ายเพราะว่าจมน้ำ อันนี้เรื่องจริง ปลาที่ตกเบ็ดจะตายยากกว่านะครับปลาที่ทอดแหจะตายยาก ปลาที่ลงข่ายเนี่ยจะตายง่ายแป๊บเดียวเพราะว่าเราดึงออกเนี่ยมันจะโดนรัดปอดรัดอะไรเงี้ยมันจะตายแล้วก็จมน้ำตาย ปกติปลานิลไม่ตายง่ายอย่างนี้นะ ติดข่าย ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดู มีคนตกปลาบนฟุตบาทไอ้บนแบบบนคัน สะพานไม้หินอ่อนที่ยาวสุดในโลก ไม่มีใครสร้างนี่ที่นี่สร้างสะพานไม้หินอ่อนยาวสุดในโลก นี่ครับนี่ ฟุตบาท ซิม ตายมันจะตายง่ายแล้วมันติดคายอยู่
ไม่มีการแบบว่าถ่ายตอนทำงานใช่ป่ะ
เนี่ย
ถ่ายตอนตกปลา
ตกปลาจากชั้น3โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่านะ อย่าพา ไปดูงู ดีที่เราไปปล่อยไว้รอบนะ ตอนแรกมีประมาณเป็น100ตัวนะ ดีที่เราไปปล่อยแล้วถ้าไม่ปล่อยนี่ปัญหาแล้วเพราะว่า ไม่รู้จะขนไว้ไหน ถ้าหลุดไปได้นี่กันนะ เหมือนอะไรนะที่มันออกข่าวกินแกมบ้า อันนี้งูเหลือม ไม่มีพิษเขาบอกว่าลงเป็ดไว้ ไม่ได้กินนะครับใช่ครับ น่าจะตกปลาดุกอะไรอย่างนี้กลางคืนน่าจะมี โอเค เดี๋ยว ภาคเย็นภาคบ่ายเราจะพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวกลางคืน จะไปช่วยเขา อพยพคนไม่รู้จะได้ไปว่าถ้าไปนะก็จะถ่ายต่อ เดี๋ยวจะอัพเฟซบุ๊กไว้ให้ดูกัน ตอนนี้น้ำถึงเมเจอร์รัชโยธินแล้วใครอยู่ใกล้ๆก็ระวังตัวไว้นะครับไปแน่นอน มาเที่ยวอุโมงค์นี้ก่อน เนี่ยมานั่งกินเบียร์ตอนนี้น้ำขาดตลาดนะแต่เบียร์ไม่ขาดตลาดเบียร์ก็เริ่มจะขาดแล้วคนกินเบียร์รอน้ำสบายใจไป ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม เราเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สีหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถึงแม้มันยังจะสวยเราก็สวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักสีหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถ้าหากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน Success Success Success.
อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจต้องทนปวดร้าว จีบสาวก็ล้มเหลว ตกเป็นที่โหลทำไรก็แปะเละเทะตุ้มเป๊ะลอยถ้อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ ชีวิตต้องลองสักสีหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถึงแม้มันยังจะซวยเราก็ซวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักสีหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถ้าหากว่ามันจะซวยให้มันซวยไปด้วยกัน สักสี ได้กินแต่บวย ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆคำว่าชนะสะกดยังไงไม่รู้จับมือกัดฟัน ก็ขอลองสักครั้งหนึ่ง แต่งเพลงไม่เก่งเล่นกันง่อยๆดูรวมกันเป็นชมรมขี้แพ้ ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อ ว้าย